ด่ามาด่ากลับไม่โกงสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลและอามัดเดียโรที่ณตอนนี้มีดราม่ากันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับผมหลังจากเกมเมื่อคืนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะอาร์เซนอล3-2 เกมจบครับผมคนไม่จบ ก่อนหน้านี้มี account ใน X รายหนึ่งเป็นแฟนบอลของอาร์เซนอลเนี่ยมักจะ โพสต์กินเกรียน แซวทีมตัวเองแซวทีมอื่นอยู่บ่อยๆนะครับผมใน account นี้โดยเริ่มเกมมาเนี่ยมันก็เป็น feel แฟนบอลธรรมดาเนี่ยแหละที่เราจะต้องมีบัฟกันก่อนแข่งนะครับผมโดยเจ้าตัวได้ทวีตเอาไว้ว่า คืนนี้เราจะเอาชนะแมนยูไนเต็ด4-0 เพราะพวกเขาส่งบทมาให้ผมแล้ว หลังจากนั้นผมไม่รู้ว่าอามาดเดียโลได้เห็นโพสต์นี้ก่อนแข่งหรือเปล่าหรือหลังแข่ง แต่สุดท้าย อามาดเดียโลไปเห็นโพสต์นี้แต่แมนยูไนเต็ดดันชนะ อามาดเดียโลมันเกรียนอยู่แล้วครับผมก็เลยไป ตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าขอให้สนุกนะเด็กน้อย หลังจากนั้น account นี้ไม่พอใจครับผมที่อามาดเดียโรเนี่ยออกมาทวีตถึงเจ้าตัวอย่างนี้นะครับผมก็เลย ท้าชวนอามาดเดียโรเนี่ยไปที่บล็อกส่วนตัว ผมก็ไม่รู้ว่าบล็อกที่นั่งหรือบล็อกส่วนตัว VIP อะไรก็ว่าไปนะ account นี้ได้บอกเอาไว้ว่านายมาเจอฉันที่บล็อกนี่มาไม่ต้องมา retweet ของฉัน หลังจากนั้นอามาดเดียโรก็เลยแซบกลับบอกว่าความหวังเดียวของพวกนายคือลูกเตะมุม หัดถ่อมตัวบ้างนะ ไอเด็กน้อยโอ้โห stay humble หัดถ่อมตัว มัน จะเป็นเหมือนฮาแลนด์วะหลังจากที่อามัดพูดคำนี้ไปแล้ว ทีมเราจะเป็นยังไงวะ เหมือนฮาแลนด์ที่ตอนนั้นไปต่อว่าอาร์เตต้าแล้วฮาแลนด์ไม่ได้ยิงเลยอ่ะแมนซิตี้นี่ฟอร์ม drop ไปเลยอ่ะหลังจากที่อามัดเดียโลเนี่ยได้ทวีตครั้งล่าสุดไปว่าให้ถ่อมตัวก็ account รายนี้ก็ยังคงทวีตต่อนะครับผมว่าผมยังเชื่อว่าเรายังนำอยู่4คะแนนแล้วก็ทวีตอีกว่าก่อนหน้านี้เขาได้ทะเลาะกับคนคนหนึ่งใน X แต่ครั้งนี้เขาต้องมานั่งทะเลาะกับอามัดเดียโลนี่ผมไอ account เนี่ยมัน เป็น account ที่กินเกรียนอ่ะถ้าใครเป็นแฟนแมนยูก็จะมี account หนึ่งที่กินเกรียนก็ชื่อ Try อ่ะ TR ไอที่เป็นรูปของมาซิยาวเนี่ยถ้าใครได้ติดตาม account X ของแฟนแมนยูคนนี้เขาจะเกรียนไปทั่วมันก็จะมีแฟนบอลกินเกรียนของแต่ละทีมอะไรก็ว่าไปนะครับผมถ้าใครเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะรู้ว่านักเตะของเราเนี่ยติดโซเชียลขนาดไหนนะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าๆอย่างกานาโชที่ออกไปรวมถึงรัสมุสฮอยลุนที่เคยคอมเมนต์หรือโพสต์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่ต่อว่าแฟนบอลแมนยูไนเต็ดที่เคย ที่เจ้าตัวโดนบ่นเรื่องการทำประตูนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่และเหลืออีก15นัดห่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่4คะแนน ต้องบอกว่า มันยังวางใจไม่ได้นะสำหรับอาร์เซนอลที่ทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่4คะแนน คือถ้าเขาไปสะดุดเองหรือแมนซิตี้จี้ตูดขึ้นมาเนี่ยมันจะลำบากก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจุดจบในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงจะเป็นอาร์เซนอลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งมันมี2ทีมนี้แหละที่ผมคิดว่าน่าจะคว้าแชมป์ลีกได้ก็ทุกคนคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดราม่านี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อย